สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม NAS ADISORN และเราก็กลับกันมาอีกแล้วกับเกมเศรษฐี ในที่สุดมันก็มาจริงๆด้วย หลังจากที่ตัวละครนาริมาอีเวนต์ต่อไปมันก็ต้องเป็นอีเวนต์ จี้ support ตัวละครนารินี่ไง อยากเล่นกับนาริไหม มีเวอร์ชั่น edition พิเศษด้วยนะ แต่ดูจากเพชรผมแล้วน่าจะ เวอร์ชันธรรมดาพอนาริ โดยที่วันนี้ผมมีมาทั้งสิ้น 12,000 เพชร แล้วก็มี จี้ใหม่มา ผมไปเห็นในกลุ่มมาว่าต้องมีทุกคนไม่มีไม่ได้ นั่นก็คือจี้ หมวกท้องฟ้านะ จี้ใหม่ จี้หมวกนี่ยังไงก็ต้องตามเก็บใช่ไหม ก่อนอื่นเลยเรามาดูความสามารถกันก่อนดีกว่าของจี้ใหม่ เอาเป็นเวอร์ชัน dark นะ เพิ่มการ ควบคุมเต๋า 55% คู่ขี้บวก 15 แล้วก็โอกาส 85% ป้องกัน skill บังคับย้าย และป้องกันการจับของฝ่ายตรงข้าม 2 ครั้ง แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งเมื่อทอยเต๋าโอกาส 80% เลือกหน้าหลังแล้วทอยเต๋าจากนั้นย้ายทันทีในระยะแต้มเต๋าที่ทอยได้ มันก็คือหมวกผสมกับ เปลนลอยฟ้า ไม่ใช่เป็นลอยฟ้าที่เกาะลอยฟ้าใช่ไหม แล้วก็มีอีกจี้หนึ่งมาใหม่ ราชาที่ถูกเนรเทศสายรุ้ง เมื่อฝ่ายตรงข้ามย้ายทันที 2 ครั้ง มีโอกาส 80% ส่งไปเกาะร้าง 2 ครั้ง แล้วก็โอกาส 40% ป้องกันการขังคุกฝ่ายตรงข้าม แล้วก็มี 3 ความสามารถนะ โอกาส 75% สลายก๊าซนางฟ้าที่ใช้ในแลนด์มาร์คของฉัน เขาเอามาขายคู่กันใช่ไหม แบบว่า หมวกลอยฟ้ากับ เนรเทศ แล้วก็ ขอดูจี้เลหลังหน่อย อันนี้จี้ใหม่ อันนี้จี้เลหลัง ยานลบไทเทเนียมอวกาศ ลูกบอลเทมเตอร์อวกาศ super card ฉลามน้ำลึกอควา จี้นี้ผมอยากได้ แต่ว่าเพชรหมดแล้ว อยากเอาไปเล่นกับบอสซัม แล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบอควาโฮเวอร์ มีโดโลซูเปอร์ด้วย นี่อันนี้ของดี ราชาที่ถูกในประเทศกักขังนี่จี้นี่ของดีโคตร เล่นกับสุดสาคร อีเวนต์นี่จี้ดีเยอะนะ หมวกในประเทศก็ดี อันนี้เกาะลอยฟ้า super dimension อันนี้ของดีนะ มา มี dark ให้หาไหมโอ้ย อีเวนต์นี้ทำ dark ฟรีได้ แล้วก็ผมได้ไปทำการ ปิดตำนานนารีมาใช่ไหม มันจะได้พลังงานบริสุทธิ์ S มาฟรี 1 อัน เราต้องมาหาอีก 5 อัน โดยเราต้องใช้แร่สายรุ้ง A บวก 10 อัน แล้วก็พลังงานระดับสูง A แล้วก็พลังงานระดับต่ำ A เพื่อที่จะมาเลขพลังงานบริสุทธิ์ S โอเค ผมมีเพชรอยู่ 12,374 มาดูกันซิว่าอีเวนต์นี้เราจะปิดไหมเอาแบบ เวอร์ชั่นธรรมดาพอหมวกการสุ่มเป็นการสุ่มแบบไหนเอ่ยสุ่มได้ทั้ง super premium แล้วก็จี้เครื่องรางพรีเมียมนะ ไป เราไปสุ่มกันเลยดีกว่า 12,374 เพชรผมจะสุ่มแบบธรรมดานะ มาดูกันสิว่าเราจะปิดอีเวนต์นี้หรือเปล่า ขอปิดเถอะเวอร์ชันธรรมดาก็พอ เอามาเล่นก่อน ส่วน dark ค่อยทำรีหลังรอบหน้าละกัน โดนนาลีไป เกือบ 50,000 เพชร เก็บเพชรไม่ทันเลยนี่ที่ได้เพชรมาเป็นหมื่นนี่กับเป็น <laughs> ต้นเพชรด้วย แจกเยอะ A บวก A บวก ไม้ชื่นใจสักอันก่อนได้ไหม มาไหมมาไหมสักอันก่อน A บวกอันแรกเปิดเผยตัวตนหน่อยอยากเห็น มาแล้วอันที่หนึ่ง ไปต่อไปต่อรัวๆ โอ้โห เงียบมาก ได้มาอันเดียวเอง อันที่สองโอ้โหอุตส่าห์มีแสง เอ้ยกระตุกแบบนี้อันที่สองมา อันที่สามไหมไม่มาขอเลื่อนหน่อยขอเลื่อนหน่อย เวลาเปิดได้ A บวกมันจะเด้งกลับไปข้างหน้านะ A บวก A บวกไหมโอ้โหไม้เบสบอล เอาไว้ตีหัวเจมอุ้ยมา อันที่สาม ไปกันต่อไปกันต่อ A บวกโอ้โหไป S เลย มาหน่อยมาเยอะๆหน่อย A บวกขอปิดน้อยๆหน่อย ตัวละครปิดเยอะแล้ว จี้ขอปิดน้อยหน่อยก็ยังดี ไปต่อไปต่อตอนนี้เพชรเราจะ หายไป 2,000 แล้ว โอ้โหเห็นกระตุกกระตุกนึกว่าได้ ผมขอไปขายจี้ก่อนแป๊บนึงแล้วกัน มาเรามาสุ่มกันต่อดีกว่า เอ้ยโอ้โหไม่ออกเลยเริ่มขาดตอนแล้วเริ่มขาดตอนแล้ว ตอนนี้เพชรของเราตกมาจาก 10,000 แล้วเหลือ 9,000 เพชร ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย จะไม่ทำก็ไม่ได้ด้วยอีเวนต์นี้ของโคตรดี อีเวนต์หมวกนี่เป็นอะไรต้องรีบทำเลย ทำก่อนเล่นก่อน โอ้ย A บวกหายไปนานแล้วนะโอ้มาแล้วอันที่4ขาดอีก6อัน เส้นทางยังอีกยาวไกล โอ้ยังไม่ออกว่ะ เหมือนพันเพชรจะได้มา อันหนึ่ง ประมาณอันละ1,000 เพชร10 อันอย่างนี้ไม่10,000เหรอ A A A แล้วก็ A รัวๆ ขนาดแสง A บวกยังไม่ค่อยออกเลยออกมาก็หลุดเลด ปั๊บโอ้โหไม่มา โอ้ขยันเต็มซะด้วยกระเป๋า โอ้ย A บวกขาดตอนนานไปแล้ว อย่าขาดตอนนานสิโอ้โหสามีเสง เฮ้ยมาหรือเปล่าไม่มา โอ้ย A บวกไม่ออกขาดตอนนานแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้ยกระตุกกระตุกกระตุกสวยอันที่5ครึ่งทาง ตอนนี้เราได้ดำเนินมาถึงครึ่งทางแล้วกับเพชรที่เหลืออีก 8,000 เพชร โอ้เต็มอีกแล้วขยันเต็มเท่ ไปกันต่อ ผมจะสุ่มให้เพชรเหลือ 5,000 เพชรนะพอเราเหลือ 5,000 เพชรเราจะไปกดแบบ พรีเมียมกันเลย รู้สึกว่า ธรรมดาก็ไม่ค่อยออกแล้ว เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลา เพชรเราเหลือน้อยเราจะไปสุ่มพรีเมียมแบบรวดเร็วทันใจ คลิปจะได้ไม่ต้องนานเกินไปด้วยเดี๋ยวคนดูจะเบื่อ ผมขอไปขายจี้อีกรอบนึงก่อนเดี๋ยวมา เรามาต่อกันดีกว่าตอนนี้เรามาถึงครึ่งทางแล้ว5อัน ขาดอีก5อัน หวังว่าเพชรผมคงจะพอนะ โอ้ A มา3ต้องการ A บวกอ่ะ มาไหมสักแบบรวดเดียว2อันอะไรแบบนี้ อะไรเนี่ย เอ้ยเหลือ 6,000 แล้ว จริงๆนะ A บวกมาพันละอัน เหมือนล็อกไว้แล้วอ่ะ A บวกโอ้โหไม่มา A มาอย่างเยอะ A บวกไม่ค่อยออกพอออกก็ หลุดเลท มันหมายความว่าอย่างไร โอ้โห A บวก3ไม่ใช่เรืองแสง3เรืองแสง1ก็ไม่ออก รอบนี้ขาดตอนนานว่ะ โอ้ย ไม่ออกจริงดี เพชรจะหมดแล้วนะเว้ย โอ้โหเหลือ 5,000 เพชรแล้วตอนนี้ ไปกันต่อ 5,000 เพชรที่เหลือกับ A บวกอีก5ชิ้น อุ้ยรอบนี้ขาดตอนนานมาก1,000 2,000แล้วยังไม่ออกสักอัน หรือว่าพอได้ครึ่งทางแล้วมีการแอบปรับเรท ผมว่าถ้าผมไม่ปิดตำนานโอ้มาแล้วอันที่6ผมไม่ปิดตำนานนาริมาเนี่ย 12,000 เนี่ยไม่พอใน6อัน ออกมาออกน้อยออกน้อยบวก มา ตามที่สัญญาไว้ตอนนี้เราเหลืออยู่ 5,000 เพชรเราจะมาเปิดแบบ ตัวสุ่มซุปเปอร์พรีเมียมกันนะมาดูกันซิว่าจะออกดีไหม สุ่มเลยทีละ100 ผมไม่ค่อยชอบสุ่มแบบ super premium นะมันชอบได้ จี้เครื่องราง S มาแล้วก็เราต้องไปนั่งขายแยก อุ๊ยมาอันที่7มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย เนี่ยมันชอบได้ S แล้วที่ว่างไม่พอเราต้องไปนั่งขายทีละชิ้น S โอเคผมขอไปขายจี้อีกรอบมาเรามาต่อกันดีกว่าผมได้ไปนั่งขายจี้เครื่องราง S แล้ว รอบนี้ช่องน่าจะเหลือเยอะขึ้น ขาดอีก3อันตอนนี้เรามี A บวก7อัน เหลือ 3,000 เพชรแล้ว ขาดอีกตั้ง3อัน อันละพันได้ไหม เพชรหมดแล้วอ่ะ เอ้ยมาอันที่8อีก2อัน2อันสุดท้าย2อันสุดท้ายกับ 3,000 เพชรที่เหลืออยู่ โอ้โหเอสมาอย่างเยอะเลย A บวก A บวก2อันสุดท้าย ผมว่ามันจะเล่นตัวเหมือนกับที่ผมทำตำนานนาริเนี่ยเลย มันจะสูบเพชรผมให้หมด โอ้ยอยู่ไหนเนี่ย เหลือ1,000 เพชรแล้วนะเว้ย GM นี่จะเอาแค่เวอร์ชั่นธรรมดาเนี่ย 12,000 ต้องพอนะ อุ้ยมา อันที่9อันเดียวอันเดียวอันสุดท้าย อันสุดท้ายอันสุดท้าย นี่ไอหมีไอตุ๊กตาหมีของนาน่าในตำนานเนี่ยในคลัง มีเยอะเต็มไปหมดต้องไปนั่งขาย อันสุดท้ายอันสุดท้าย เย่เพชรเราตกจาก 1,000 เพชรแล้วเหลือ908โอ้โหปิดแล้ว เหลืออยู่824เพชร ได้มาแล้วลูกเลขสายรุ้ง A บวก10อันนะเลขเลย มาเราได้มาแล้วเลขเลยหมวกท้องฟ้า S บวก ส่วน Dark Edition พิเศษของนารินี้ไว้ก่อนละกันรอ rerun ทำเป็น Dark หมวกท้องฟ้าเฉยๆก็พอ ถึงสีเขียวมันจะสวยก็เถอะ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยล่ะ เพื่อนๆปิดกันไปคนละเท่าไหร่ ส่วนผมนั้น 12,000 เหลือ 800 โดนไปทั้งสิ้น 11,000 โดยเฉลี่ย 11,000 เนี่ยเวอร์ชั่นธรรมดานะ เอาละครับสำหรับวันนี้ไปละเจอกัน bye bye